Hello everyone สวัสดีครับทุกคนสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูเนื้อหาในบทที่ สี่สิบห้า นะครับ เรื่องของ questions นะครับ part ทู ก็คือตอนที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการสร้างประโยคคำถามนะครับ อันนี้เรามาดูสถานการณ์นี้ก่อนนะครับซิลเวียเนี่ยเขาเห็นพอลเห็นพอลนะครับ ผู้หญิงคนนี้ซิลเวียผู้ชายคือพอล เราพูดสถานการณ์นี้ว่าซิลเวีย saw Paul นะครับ เห็นในอดีต มาเราอาจจะตั้งคำถามเกี่ยวกับประโยคนี้นะครับ ว่าใครเห็นพอลคำตอบคือซิลเวียนะครับ เพราะว่าซิลเวียเนี่ย saw Paul แล้วก็ who did Sylvia see นะครับ ก็คือพอล คือไอประโยคนี้เนี่ยมันสามารถตอบตอบได้อย่างน้อยสองอย่างนะครับ เช่นถ้าจะถามว่า who นะครับ who saw Paul คือถามหาซิลเวียซึ่งอยู่ในตำแหน่งนี้คนคำตอบคือซิลเวียนะครับ หรือว่าถามหาคนที่ซิลเวียเห็นนะครับก็คือคำตอบก็คือพอล ทีนี้บางอย่างเนี่ยสิ่งที่เราถามเนี่ยมันอาจจะเป็นประธานของประโยคในที่นี้คือซิลเวียใช่ไหมครับ บางครั้งเราก็ถามหาสิ่งที่ไม่ใช่ประธานนะครับก็คือคำตอบก็คือพอลนะครับเขาก็พยายามสร้างระบบอธิบายอาเซนงงๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออธิบายผมผมเคยอธิบายเรื่องนี้ในในตอนที่แล้วแล้วนะครับแล้วขออธิบายแบบสั้นๆเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับถ้าท่านอยากดูละเอียดไปดูดูบทที่แล้วนะครับในในที่นี้เนี่ยการการจะสร้างประโยคคำถามเนี่ยเราเยอะเราเริ่มจากประโยคบอกเล่าก่อน ซึ่งในที่นี้คือซิลเวีย saw Paul ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะผมเลื่อนนี้ขึ้นไปนิดนึงแค่จะยกตัวอย่างให้ดูอ่ะผมอาจจะไม่ไม่อธิบายในนี้เพราะไปดูในตอนที่แล้วได้นะครับ อธิบายซ้ำอาจจะยิ่งทำให้ท่านงง เดี๋ยวกลัวอธิบายไม่เหมือนเดิม <laughs> อ่ะซิลเวีย saw Paul นะครับ เราเราอาจจะสร้างประโยคนี้ได้ได้สองแบบอันแรกนะครับ คือถ้าอยากถามว่าใครเป็นคนเห็นพอลแล้วก็เอา who คิดแบบไทยนะครับ who saw Paul ถ้าคิดแบบนี้ปั๊บเนี่ยแทน question word ในตำแหน่งที่ต้องการถามในนี่คือ who ใช่ไหมครับ ถ้า question word นั้นอยู่หน้าประโยคประโยคนั้นจะกลายเป็นคำถามทันทีใช่ไหมครับอ่ามันก็กลายเป็นคำถามเลยนะครับ หรือบางในบางกรณีนะครับ ผมอาจจะใช้อ่ะอันนี้ได้ไปแล้วนะ ผมอาจจะตั้งคำถามว่าซิลเวีย saw Who ใช่ไหมครับ ถามคนที่ ถามคนที่ถูกซิลเวียเห็นนะครับ ซิลเวีย saw who ผมก็แทนในข้อหนึ่งแล้ว ถ้า question word นั้นอยู่หน้าประโยคอ่ะมันไม่ได้อยู่ก็ข้ามไปทำข้อสองนะครับ ถ้า question word ไม่อยู่ข้างหน้าประโยคให้ย้าย question word มาอยู่ข้างหน้าตามด้วยกริยา to be ก็ย้าย who มาไว้ข้างหน้านะครับ กริยา to be อ่ากริยาช่วยหรือกริยา to be ซึ่งมันไม่มีนะครับ ผมต้องหามาเติมเองก็คือ did นะเพราะมันเป็นอดีตนะ did อ่าแล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมคือ Sylvia saw นี่ต้องเปลี่ยนเป็น see แล้วเพราะมี did มาอ่า อันนี้ก็เป็นการถาม สร้างคำถามได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ ประโยคเดียวกันถาม who ได้สองแบบ แต่ในหนังสือนี้เขาเขาก็อธิบาย who saw Paul หรือว่า who did Sylvia see เหมือนที่ผมทำนั่นแหละ แต่ว่า เขาเขาอธิบายเพิ่มเติมแบบของเขานะครับว่า บางทีเราถามเกี่ยวกับ subject subject คือสิ่งที่อยู่ต้น ต้นประโยคใช่ไหมครับ ผมไม่ได้อธิบายว่ามันเป็น subject ไหมแต่ว่าถ้าถ้าพูดถึงหลักการของผมคือในกรณี สอง เอ เนี่ย ไอ จุดที่เป็นต้นประโยคน่ะก็คือ subject นั่นเองนะครับ ถ้าเอาไอ้ who ไปแทนใช่ไหมครับ แต่เขาคิดว่าตรงนี้อาจจะแปลงเป็น somebody ก่อนคือใครสักคน saw Paul แล้วก็ คนที่ว่าคือใครเอา who ไปแทนเนี่ยมันอยู่ต้นประโยคแล้วประโยคนั้นกลายเป็นคำถามเลยนะครับ ถ้าแบบผมก็อธิบายในข้อ สอง เอ แบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันเป็น object นะครับ ก็เอาไอ้ who นะครับไปไว้ท้ายนะครับ Sylvia saw who แล้วก็ค่อยย้ายนะครับ เอา who มาไว้ข้างหน้า ตามด้วย กริยาช่วย did นะครับ แล้วก็ Sylvia see นะครับ มันก็จะได้เหมือนกัน นะครับ ผมว่าคิดแบบผมมัน มันเป็นภาพรวมมากกว่า แล้วมันใช้กับหลาย ๆ ประโยคได้ด้วยนะครับ อ่า เขาเขาบอกว่า who is the subject นะครับ Paul is object แล้วก็ who is object Sylvia is subject นะครับ อ่าถ้าถ้าถามเกี่ยวกับ subject เนี่ย ไม่ต้องมีการย้ายอะไร เอาแทนเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอา ดับเบิลยู เอช question ไปแทนเลย อันนี้แบบการอธิบายแบบของเขานะครับ แต่ถ้าถามแบบ object เนี่ย มันจะต้องมีการย้ายกริยาช่วยนะครับ แล้วก็ โน่นนั่นนี่ ออกมา ทีนี้นะครับ in this question เขาบอกว่ากริยาพวกนี้เนี่ย who หรือ what เนี่ยเป็น subject นะครับ หมายความว่า ถ้าถ้าประโยคไหนมันเป็นคำตอบเนี่ยไอ้คำตอบของประโยคนั้นนะมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ ในตำแหน่ง who เลยไม่ต้องขยับอะไรเลยนะครับ เช่น who live in this house นะครับ ใครอยู่ใน บ้านหลังนี้ ถ้าถ้าเราตอบว่า Tom นะครับ Tom live in this house Tom มันก็อยู่ตำแหน่ง who เป๊ะนะครับ ถัดมานะครับ what happened นะครับ ก็คืออะไรเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็ก็ข้อสังเกตอ่ามันก็ไม่ได้เหมือนกันอ่ะก็ก็ตามนั้นแหละครับ ลองลองเขียนประโยคคำตอบออกมา แล้วก็ไอ้คำตอบมันจะอยู่ตำแหน่ง who ตำแหน่ง what โดยไม่มีการเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ประโยคเหมือนเดิมทุกอย่าง ถัดมานะครับ what's happening อะไรกำลังเกิดขึ้นนะครับอ่า what คือ what is ถัดมานะครับ who's got my key นะครับ ใครมี กุญแจของฉันนะครับ ถัดมาอีกกรณีหนึ่งนะครับ in this question who what is the subject แน่นอนมันเป็น object ได้ มันก็เป็น subject ได้นะครับ ข้อข้อสังเกตคือในกรณีมันเป็น subject มันจะเป็นเหมือนนี้ คือมันมักมีการคั่นระหว่าง subject กับ object ของประโยคมันเป็น subject กริยาช่วยแล้วก็ object เห็นว่าพวกนี้เป็น object หมด อันนี้ก็เป็นอาจจะไม่ใช่ จริงๆมันก็อ่าสำหรับ who กับ what เนี่ยบางอ่ามันเป็น object นะครับ อันนี้เพราะเขาพูดแค่ who กับ what นะครับ แต่จริงๆมันมีพวก where พวก when อะไรเนี่ยมันก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันเหมือนกันนะ มันต้องมีกริยาช่วยคั่นถัดมานะครับอ่ะดูความหมายนะครับ who did you meet who did you meet yesterday นะครับใครที่คุณเจอเมื่อวานนี้ ข้อสังเกตคือกริยาช่วยนี่มันจะไม่ถูกแปลในภาษาไทยนะเพราะของเรามันไม่มีกริยาช่วยถัดมานะครับ what did Paul say นะครับ Paul พูดว่าอะไรนะครับ Who are you phone uh, phoning คุณโทรหาใคร แล้วก็ what was Sylvia wearing อ่า Sylvia สวมใส่อะไรนะครับ อ่า compare นะครับ เปรียบเทียบนะครับ George likes orange นะครับ อันนี้ก็ who like orange ก็คือ George นะครับ อ่า who ในตำแหน่งนี้ก็เป็นประธานนะครับ ถัดมา what does George like orange อันนี้อ่า what เนี่ย what เป็น object นะครับใส่ในประโยคคำถามมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ Jane won a new car นะครับอ่า won ก็คือชนะใช่ไหมครับ a new car ก็คืออได้รถใหม่ ไม่ไม่แน่ใจว่าเข้าใจว่าเวลาพูดเฉพาะ win หรือ won เฉยๆในในบริบทของอังกฤษนะคงหมายถึงพวกลอตเตอรี่หรือได้รางวัลอะไรบางอย่างนะครับถัดถัดมานะครับอ่า who won a new car นะครับคำตอบคือเจน ใครชนะได้รางวัลรถนะครับ คือเจนตำแหน่งที่เอามาตอบคือเจนใช่ไหมเจน won a new car อยู่ตรงนี้ ถัดมานะครับ what did Jane win อ้าวเจนชนะอะไรนะครับอ่าก็คือได้รถใหม่นะ a new car นี่เป็น object อ่า object นะครับเป็นกรรม ถัดมานะครับ อันนี้ก็ย้ำอีกนิดหนึ่งว่า who for people นะครับ ใช้ who สำหรับคนแล้วก็ what for อ่าสิ่งสิ่งของนะครับ หรือความคิดนะครับ เช่นนะครับ who is your favorite singer นะครับใครเป็นนักร้องโปรดของคุณนะ singer เป็นคนใช่ไหมครับ what is your favorite song เพลงโปรดของคุณคืออะไร ถ้าเป็นเพลงเราก็ต้องใช้ what นะครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ Thank you goodbye.